สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ JC Store ค่ะ รายการที่หยิบสินค้าในคลังของ เจ แอนด์ ซี นับหมื่นรายการมาแนะนำกันอีกเช่นเคยกับพนักงานส้มค่ะ คุณผู้ชมเป็นไหมคะ ยิ่งอายุมากขึ้น ใต้ตาของเราก็เริ่มที่จะหมองคล้ำยิ่ง จะสังเกตเห็นชัดมากๆเลย ถ้านอนดึก นอนดึกเมื่อไหร่ โอ้ตาเป็นหมีแพนด้าเลยจ้า ตอนเด็กๆเนี่ยนอนดึกใต้ตาไม่คล้ำเออยังดูเด้งอยู่ได้ แต่พอเวลาอายุมากขึ้นหรือแก่ขึ้นเนี่ยนะ รอยใต้ตา ตีนกาก็เกิดด้วยนะคะ รอยคล้ำรอบดวงตาก็จะมา แต่ว่าสิ่งเหล่านี้คุณผู้ชมคะมันเกิดจากอายุนะคะ หรือว่าสิ่งแวดล้อมของเราที่มันเปลี่ยนไป แต่ว่ามันแก้ได้นะ ด้วยการที่คุณหานะคะ ครีมบำรุงใต้ตาที่เหมาะกับคุณ แต่ว่าสมัยนี้ครีมบำรุงรอบดวงตา หรือว่า eye cream บางทีเนี่ยมันก็ไม่แบบเขาเรียกไม่โดนอะเออหรือบางทีใช้แล้วมันไม่เห็นผล ฉะนั้นค่ะ ถ้าเป็นส้มส้มมักจะเลือกนะคะเป็นเซรั่ม เพราะว่าเป็นเซรั่มที่ช่วยในการบำรุงรอบดวงตาเนี่ยมันจะเป็นเซรั่มชนิดที่ว่าบำรุงรอบดวงตาอย่างล้ำลึก คือเอาเป็นว่ามันจะเห็นผลมากกว่าครีมบำรุงรอบดวงตา แต่เอางี้นะต้องบอกก่อนว่ามันแล้วแต่สภาพนะคะว่าคุณตาคล้ำขนาดไหนนอนดึกขนาดไหนสภาพผิวเป็นอย่างไร แต่วันนี้อยากจะแนะนำนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์นะคะ ชนิดนี้คุณผู้ชมค่ะเพราะว่าส้มว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับใครที่มีใต้ตาที่คล้ำแล้วก็ไม่กระชับแล้วก็หย่อนคล้อยด้วยค่ะ ด้วยตัวนี้เลยค่ะ JD Miracle Elas Eye Glow Serum นะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นเซรั่มมันจะเป็นการบำรุงอย่างล้ำลึกค่ะ เป็นเซรั่มนะคะในการบำรุงผิวรอบดวงตาที่ช่วยในการลดเลือนริ้วรอยต่างๆ ให้กระชับนะคะ ซึ่งบริเวณเนี่ยนะรอบดวงตาหรือใต้ตาตรงนี้บางทีมันคล้ำมากบางทีแต่งหน้าไปเนี่ยไม่ทาคอนซีลเลอร์โอ้โหนึกว่าแพนด้าตัวนี้แหละจะช่วยในการบำรุงนะคะทำให้ดวงตาของคุณรอบดวงตามีการเปล่งประกายมากยิ่งขึ้น ลดไขมันบนเปลือกตานะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเออมันไม่ดูไม่กระชับเลย มีตีนกาเบาๆ ยิ้มไปแล้วแบบตาเป็นสระอิอะไรแบบเนี้ยตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะจะเพิ่มนะคะ ช่วยทำให้บริเวณรอบดวงตาไม่คล้ำกระชับ ลดความหย่อนคล้อย และที่สำคัญคุณจะมีความมั่นใจกับรอยยิ้มมากยิ่งขึ้น เวลายิ้มปุ๊บเนี่ยยิ้มเท่าไหร่ตาก็จะไม่คล้ำแล้วก็ดูไม่เป็นรอยย่นด้วยนะจ๊ะเอาละค่ะวิธีใช้คุณผู้ชมก็ไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าสำหรับใครที่เคยใช้มันจะเป็น eye cream หรือว่าเป็นเซรั่มอยู่แล้วเนี่ยใช้เหมือนกันแต่แค่ตัวนี้เปลี่ยนจาก eye cream หรือว่าครีมรอบดวงตาเป็นเซรั่มที่มีการบำรุงอย่างล้ำลึกกว่า ก็คือทาบริเวณเปลือกตานะคะ แล้วก็ใต้ตาที่คุณมีปัญหาเท่านั้นแหละเช้าเย็นนะคะ คือก่อนแต่งหน้าแล้วก็ก่อนนอนใช้ให้หมด รับรองว่าเห็นผลแน่ๆค่ะอันนี้จำเป็นนะ ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงเท่านั้นที่ต้องดูแลรอบดวงตาทุกเพศทุกวัยถ้าดูแลก่อน ที่คุณจะมีอายุร่วงโรยไปส้มมั่นใจว่าคุณจะ สวยแล้วก็หล่อตลอดไปนะคะ ขอแค่ว่าใจสำคัญเท่านั้นเองแค่อยากจะดูแลตัวเองเนาะสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะ คนที่ไม่สมาชิกกับ Joy and Coin Corporation จริงต้องบอกว่า ราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยเชื่อว่าคุ้มค่าต่อการลงทุนนะ บางทีไม่จำเป็นเลยว่าเราจะต้องไปฉีดฟิลเลอร์ใต้ดวงตามีเดี๋ยวนี้ละอันตรายมากด้วย แต่ว่าอันนี้ถือเป็นการลงทุนเล็กๆกับราคาเบาๆ ถ้าราคาทั่วไปบอกไปแล้ว สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกกับ Joy and Coin Corporation ค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นสมาชิกกับ Joy and Coin Corporation เนี่ยต้องมีราคาพิเศษมาฝากกันค่ะ จาก สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียงแค่ สองพัน บาทเท่านั้นกับ พี วี ไปสะสมถึง สามร้อย คะแนนอีกด้วย ราคาพิเศษแบบนี้มีเฉพาะรายการ JC Store เท่านั้นค่ะ อยากได้ตอนนี้สามารถสั่งซื้อได้เลยผ่านทาง Application ของเรานะคะกับ JC MCommerce ค่ะ หรือว่าสนใจอยากไปลองสินค้าจะเห็นสินค้าจริงๆ ไปได้เลยนะคะที่ JC Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านมีขายแน่นอนค่ะเอาล่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะกับรายการ JC Store และพนักงานส้มลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ